คะบทที่สิบอ่ะนะคะ มันชื่อเรื่องว่าเวลายุคสมัย หลักฐานทางประวัติศาสตร์ นะคะ ซึ่งในเทอมที่หนึ่งนะคะ เราเรียนไปแล้วในเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรนะ ในเรื่องของทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้คุณครูนี่ถามทบทวนว่า ทศวรรษเป็นการนับเวลาในช่วงกี่ปี ช่วยกันตอบนะคะลูก
สิบปีครับ
สิบปีถูกต้องค่ะเก่งมาก ทศวรรษเป็นการนับเวลาในช่วงสิบปี ศตวรรษเป็นการนับเวลาในช่วงกี่ปี
หนึ่งร้อย
ร้อยปีครับ
หนึ่งร้อยปี สหัสวรรษเป็นการนับเวลาในช่วงกี่ปี
หนึ่งพันปีครับ
หนึ่งพันปี
หนึ่งพันปีเยี่ยมมากแสดงว่าเด็กๆยังจำได้โอเคมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ
ผมจำไม่ได้หรอกผมเปิดหนังสือ
อ่าถูกต้องนี่แหละคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเรา อันนี้คือยอดเยี่ยมมากนะคะ ถ้าจำไม่ได้นะคะ มีหนังสือให้เปิดดูนะคะ เราเรียนอยู่ในบทที่สิบคำถามที่คุณครูนำมาถาม มันก็จะอยู่ในบทที่สิบมันจะไม่ได้ไปอยู่ในบทที่สิบเอ็ด สิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักการแก้ปัญหาต่อปัญหาและนอกจากนี้ทุกวันนี้เทคโนโลยีก้าวหน้านะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะ เราสามารถเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้เนาะอ่ะในวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ใครมีหนังสือเด็กๆเปิดหนังสือควบคู่กันไปด้วยนะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ครูนี้ถามความรู้รอบตัวก่อน เด็กๆคิดว่าทำไมถึงเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีใครพอจะให้คำตอบไหม ทำไมถึงเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เยี่ยมนะคะ ไม่เป็นไร เราจะเข้าสู่ในเนื้อเรื่องนะคะ เดี๋ยวนะ ทีนี้มาดูนะคะ ในเรื่องช่วงเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ภาพที่เด็กๆเห็นเป็นภาพของพระพุทธรูป ใช่ไหมคะ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ถ้าใครได้มีโอกาสไปเที่ยวแถวจังหวัดอ่าพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสุโขทัยนะคะอ่าผู้พุทธรูปที่เป็นคล้ายๆกับในหน้าจอนี้จะมีเยอะมากนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวก็อยากให้ไปเยี่ยมชมนะคะ ประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ทีนี้เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ
ไปไม่ได้ครับโควิด
ภาพนี้เด็กๆคิดว่าเป็นอะไร เห็นชัดไหม
ภาพมันไม่ไปให้ครับ
อะไรนะคะภาพไม่ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ครับภาพมันยังอยู่อันเดิมอ่ะ
ยังอยู่เหมือนเดิมนะเอาใหม่ซะเดี๋ยวนะคะ วันนี้เลือกใหม่กันนะ ตอนนี้มีปัญหาก็คือ ถ้าฉายแล้วมันจะค้าง อ่ะเอาใหม่นะคะขอใหม่ เราจะเอาแบบไม่ฉายนะคะแต่ขยายหน้าจอเอาอ่ะทีนี้เนาะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมเลื่อนหรือยังภาพเลื่อนหรือยัง
เห็นแล้วครับ
แล้วครับ
เลื่อนแล้วครับ
สังเกตดีๆอันนี้เป็นเหมือนถ้ำเหมือนหน้าผาใช่ไหม
ครับเหมือนเป็นก้อนหิน
เด็กๆเห็นภาพอะไร เห็นภาพอะไรคะ
เออสักอย่าง เออผมดูไม่ภาพไม่ออกอ่ะ
ภาพไม่ออกนะคะทีนี้เนาะ
ดูไม่ออก
ในหนังสือเรียนของเราก็
ไม่ออก
เป็นเหมือนคน
น่า เป็นเหมือนคนถูกต้อง
เออ
ตอนนี้มองเห็นเหมือนเป็นอะไรคะตอนนี้เหมือนปลาใช่ไหม
ก็เหมือนอยู่นะ มัน มันเหมือนปลายักษ์ใต้ทะเลอะแล้วมันลอย
อ่าเป็นเหมือนปลายักษ์นะคะตอนนี้นะคะใครมีหนังสือเรียนนะคะในหนังสือเรียนจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า
มันลอย
นะคะตรงนี้มองข้างๆเหมือนเต่าใช่ไหมเหมือนเต่าไหม
อ่ะ เห็นละ เออเหมือนอยู่
อ่า มันเหมือนไห
หนังสือผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เหมือนครับ
อ่าเหมือนไหด้วยใช่ไหมตัวนี้เหมือนคน อันนี้นะคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าภาพเขียนสีทางประวัติศาสตร์นะคะ สมัยก่อน
ในหนังสือผมมองไม่เห็นอ่ะ
นะคะคุณนี้กำลังจะเชื่อมโยงเข้าว่าทำไมถึงเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ทำไมถึงเรียกว่าสมัยประวัติศาสตร์นะคะภาพเมื่อกี้เขาเรียกว่าภาพเขียนสีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อ่ะทีนี้นะคะภาพนี้เป็นหลักฐานในสมัยก่อนประวัติศาสตร์อ่ะถ้าเด็กๆจำนะคิดดูนะคนนี้ย้ำคำนี้นะคะว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่นี้การแบ่งยุคแบ่งสมัยในการเรียนประวัติศาสตร์นะเขาจะแบ่งออกอยู่เป็นสองสมัย นะคะนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์นะคะมีการแบ่งยุคสมัยนะคะออกเป็นสองสมัยนะคะ สมัยที่หนึ่งเขาเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยที่สองเขาเรียกว่าสมัยประวัติศาสตร์นะคะแบ่งเพื่ออะไร ทำไมมีแบ่งเป็นสองสมัยเพราะเพื่อความสะดวกในการสืบค้นเรื่องราวของมนุษย์ใน อดีตนะคะในวันนี้นะคะคุณครูนี้จะพาเราเรียนเรื่องนี้ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะทำไมถึงเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์มันต่างจากสมัยประวัติศาสตร์ยังไง แล้วพวกเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในสมัยไหน สองสมัยเนี่ยนะคะและเราจะได้รู้ตัวเราเองเป็นคนโบราณไหม เป็นคนสมัยเก่าไหมหรือเป็นคนสมัยใหม่เราอยู่ในยุคไหนนะคะอ่ะไปต่อเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะสไลด์คุณครูนี้ไม่ไปเลย อ่ะทีนี้มาดูนะคะคุณนี้จะอ่านให้ฟังนะคะเรื่องน่ารู้นะคะสมัยกึ่งก่อนประวัติศาสตร์ นอกจากมีก่อนประวัติศาสตร์แล้วยังมีกึ่งมาอีกนะคะ ทีนี้มาดูว่าองค์การยูเนสโกนะคะองค์การยูเนสโกนะคะสัญลักษณ์นี้นะคะก็คือองค์การที่ศึกษาด้านวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือเรียกสั้นๆว่ายูเนสโกนะคะ ช่วงเวลาที่สังคมมนุษย์นั้นๆยังไม่มีตัวอักษรใช้ แต่สามารถศึกษาเรื่องราวของคนในสังคมนะคะได้จากลายลักษณ์อักษร ที่มีการบันทึกไว้ อยู่ขั้นระหว่างสมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์ พอเด็กๆเห็นตัวนี้แล้วกลับมาหน้านี้ เด็กๆคิดว่าคำเมื่อกี้เกี่ยวข้องกันยังไงกับภาพนี้
เป็นการบ่งบอกลักษณะของคนในสังคมครับ
อ่าเยี่ยมมากค่ะเป็นการบ่งบอกว่าภาพนี้คือภาพสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยังไม่มีการใช้ตัวอักษรในการบันทึกเรื่องราวเหมือนในปัจจุบันใช่ไหม แต่เขามีการบันทึกเรื่องราวต่างๆผ่านอะไรคะ ผ่านการวาดรูปการ
ผ่านการวาดรูปค่ะ
ใช่
วาดรูป
การบันทึกนะคะแล้วสิ่งที่เขาเอามาวาด มันไม่ใช่ปากกาไม่ใช่สีเมจิกไม่ใช่สีเคมีนะคะแต่เขาเกิดจากการนำ ธรรมชาตินะคะเช่นยางต้นไม้ใช่ไหมคะแล้วมาบันทึกเรื่องราวไว้ให้คนรุ่นหลังได้ทราบนะคะซึ่งภาพนี้นะคะเขาเรียกว่าภาพเขียนสีทางประวัติศาสตร์นะคะอ่าอยู่ที่จังหวัด อุบลราชธานีจังหวัดคุณนี้เองคุณนี้เป็นคนจังหวัดอุบลนะ คุณนี้ไปเที่ยวดูภาพนี้มานะคะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะก่อนที่จะเห็นภาพนี้นะคะต้องเดินลงไปทางหน้าผา นะคะก็ค่อนข้างที่จะสวยยิ่งหน้านี้หน้าหนาวนะคะพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากทุ่งดอกไม้ก็สวยนะคะเชิญชวนให้ไปเที่ยวอ่ะทีนี้คุณนี้ต่อนะคะ ทีนี้มาดูนะคะสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะคือสมัยที่คนในสังคมนั้นยังไม่มีการใช้ตัวหนังสือในการบันทึกเรื่องราวนะคะเราอาจจะทราบเรื่องราวในสมัยก่อนนะคะจากสิ่งที่ไม่ใช่ตัวหนังสือเช่นเครื่องมือเครื่องใช้ลักษณะการฝังศพการเขียนสี เคยคิดไหมว่าเออใครเคยดูหนัง แถวแถบประเทศอียิปต์ใช่ไหมคะพีระมิดใช่ไหม ซึ่งโดยส่วนมากภายในพีระมิดก็จะเป็นที่บรรจุศพของคนตายใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเคยคิดไหมสมัยก่อนนู้นน่ะการแพทย์ยังไม่ทันสมัยแล้วทำไมเขาถึงสามารถเก็บศพได้นานมาเป็นพันเป็นหมื่นปี นะคะแสดงว่าคนในสมัยก่อนนะคะก็มีวิวัฒนาการมี มีมีความอะไรคะ มีความที่มีบันทึกเรื่องราวไว้นะคะแล้วก็มีวิธีการจัดการในส่วนแบบ สมัยก่อนใช่ไหมคะ ทุกวันนี้ถ้าคนที่ตายแล้ว ที่จะทำให้อยู่ได้นานๆก็คือต้องใช้ยาฉีดใช่ไหมคะแล้วสมัยก่อนเขาไม่มียาทำไมเขาอยู่ได้นานนะคะแล้วภาพนี้ก็เป็นเรื่องบ่งบอกให้เห็นว่า คนสมัยก่อนยังไม่มีตัวหนังสือใช้นะคะบันทึกผ่าน รูปภาพ นะคะแล้วก็สิ่งอื่นๆนะคะทีนี้ทำไมคนสมัยเรารู้เรื่องราวในอดีตดูจากไหนแบ่งยังไงนะคะเขาจะมีเครื่องในการตรวจนะคะอายุของสิ่งของนั้นๆอ่ะทีนี้มาดูนะคะการแบ่งยุคสมัยออกต่างๆนะคะทีนี้เมื่อกี้นะคะคุณนี้พูดถึงในเรื่องสมัยก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ มันล้นหน้าจอคุณนี่มองไม่เห็นอ่ะ เมื่อกี้นะคะเราแบ่งอยู่สองเรื่องเราไปเรียนเรื่องของสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ทีนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะก็ยังมีการแบ่งยุคออกมาเป็นสองยุค ยุคที่หนึ่งเรียกว่าอะไรคะ
ยุคหินยุคหินค่ะ
ยุค
อ่ายุคหิน ยุคที่สองคือยุคยุคอะไร
ยุคโลหะ
โลหะ
อ่ายุคโลหะอ่าครูนี้ถามความรู้รอบตัว
โลหะ
หินกับโลหะต่างกันอย่างไร
มีความแข็งมากกว่ากันค่ะ
มากกว่าครับ
อันไหนแข็งมากกว่า
มากกว่า มากกว่าครับ
อ่า หิน หินแข็งมากกว่าหรือโลหะแข็งมากกว่า
โลหะครับ
โลหะแข็งมากกว่า
โลหะค่ะ
อ่า โดยส่วนมากเด็กๆจะบอกว่าโลหะนะคะ เด็กๆคิดว่าโลหะมันเป็นยังไง อ่ะ ทีนี้เราจะไปต่อนะคะ เราไปต่อในหน้าต่อไป อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ยุคหินก็คือมีอายุนะคะ สี่พัน ถึง ห้าแสน ปีมาแล้ว นานไหม เกิดหรือยังเราเกิดหรือยัง
ยังไม่เกิดครับ
ยังไม่เกิดครับ
ยังไม่เกิดค่ะ
อ่า เราเพิ่งจะได้สิบขวบใช่ไหม แต่ตอนนี้เป็นยังไงคะ ผ่านมาแล้ว สี่พัน ถึง ห้าแสน ปีมาแล้ว แสดงว่านานมาก เหมือนที่ครูนี้พูด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเออหินก้อนนี้ของใช้สิ่งนี้มันผ่านมาแล้วตั้ง ห้าแสน ปี อ่า นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์นะคะ เขาจะมีเครื่องมือที่เป็นการตรวจได้ว่า เอ่อ โครงกระดูกอันนี้นะ มีอายุกี่ปีแล้วเขาจะมีเครื่องมือในการตรวจนะคะ ทีนี้มาดูยุคหิน ยุคหินก็มีการแบ่งแยกย่อยออกมาเป็นสามยุคนะคะ อันที่หนึ่งคือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และก็ยุคหินใหม่นะคะเรียกว่ายุคหิน
ไม่
ทีนี้ต่อไปนะคะ ส่วนยุคโลหะก็คือมีอายุตั้งแต่หนึ่งอ่ะ สี่พันถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งยุคโลหะนะคะ ก็มีการแบ่งออกอยู่เป็นสาม เป็นสองยุคนะคะ อันที่หนึ่งก็คือยุคสำริด สองยุคเหล็กนะคะ ทีนี้ครูนี่ถามย้อน เมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่า ระหว่างยุคหินกับยุคโลหะ ยุคไหนเกิดก่อน
ยุคหินครับ
หินหิน
เก่งมาก เยี่ยมมากนะคะ ยุคหินเกิดก่อนเพราะมีอายุตั้งแต่ สี่พัน ถึง ห้าแสน ปีที่ผ่านมาใช่ไหม ส่วนยุคโลหะนะคะ
ใช่
มีอายุตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปี แสดงว่ายุคโลหะเกิดก่อนนะคะ นั่นแสดงให้เห็นว่า อ่า ก่อนที่คนเรามนุษย์เราจะหันมาใช้โลหะนะคะ เราเคยใช้หินมาก่อนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าแท้จริงแล้วคำว่าโลหะก็คือแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะคะ ในปัจจุบันนะคะ เรามีการนำแร่ธาตุมาใช้อย่างกว้างขวาง แร่ธาตุบางชนิด ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าเช่นทองคำนะคะแร่ทองคำนะคะแร่เพชร นะคะสิ่งเหล่านี้คือแร่ธาตุเนาะอ่ะทีนี้ไปต่อนะคะครูนี้อธิบายเพิ่มนะคะยุคสำริดนะคะสำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุกนะคะซึ่งทองแดงกับดีบุกนะคะก็คือแร่ธาตุชนิดหนึ่ง ปัจจุบันนะคะปัจจุบันดูดีๆนะมีการนำทองแดงกับรีบุกดีบุกมาใช้ในอุตสาหกรรมในบ้านเราเยอะแยะเลยนะคะเช่นการเอามาทำลวดทองแดงการเอามาทำสายไฟเนาะอ่าสิ่งเหล่านั้นก็คือได้ส่วนผสมของแร่นะคะ ทีนี้มาดูนะคะยุคสำริดนะคะยุคสำริดนะคะพบเจอที่ในประเทศไทยเมื่อ สี่พัน ปีมาแล้วนะคะ <coughs> เป็นการนำเอาเครื่องสำริดมาทำเครื่องมือและเครื่องใช้นะคะเราจะเห็นว่า สำริดนี้นะคะเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะคะ นำมา แต่งแร่และนำมาถลุงคำว่าถลุงในที่นี้หมายถึงมาผ่านกระบวนการเผาการตีนะคะเสียม สมัยก่อนนะเขาก็จะนำแร่ ทองแดงสำริดนะคะมาหลอมละลายมาถลุงนะคะให้มีความร้อนเมื่อได้ความร้อนแล้วก็เทลงในแผ่นแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ตีขึ้นให้เป็นรูปร่างนะคะไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นดาบนะคะก็ผ่านการถลุงทั้งนั้นเราจะเห็นได้ว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นมาจากเริ่มแรกมนุษย์อาศัยอยู่ในป่า อยู่ในถ้ำนะคะไม่มีเสื้อผ้าหรือสิ่งของที่ปกปิดร่างกายนะคะไม่มีที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่ง นะคะหาอะไรกินได้ก็กินอาจจะกินของดิบไปเลยนะคะแต่เมื่อมนุษย์มีวิวัฒนาการเข้าสู่อากาศที่เปลี่ยนนะคะเริ่มมีอากาศหนาวมนุษย์ก็เริ่มรู้จักการทำให้ร่างกายตัวเองอบอุ่นเช่นการหาใบไม้มาปิดมาห่อร่างกาย การก่อไฟเพื่อให้เกิดความอบอุ่นแก่ร่างกายและพอรู้ว่าไฟนะคะทำให้เกิดความอบอุ่นแก่ร่างกายจึงได้มีการนะคะนำไฟมาใช้ในการปรุงอาหาร นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวิวัฒนาการของมนุษย์เกิดจากพัฒนาการนะคะการแก้ปัญหานะคะในเรื่องต่างๆเนาะเราจะเห็นได้ว่ากว่าที่จะมาถึงยุคถึงสมัยที่พวกเราอยู่ในปัจจุบันนะคะคนสมัยก่อนเขาก็ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เนาะ มาดูนะคะอ่ะทีนี้นะคุณครูนี้ไม่ได้ถามนะคะแต่เฉลยไปเลยว่าแบ่งออกเป็นสามยุคย่อยๆนะคะก็คือยุคหิน ยุคหินแบ่งออกเป็นสามยุคนะคะทบทวนก็คือยุคหินใหม่ยุคหินกลางและก็ยุคหิน เก่าใช่ไหม อ่าเนาะ ทีนี้จริงๆนะมันมันต้องเป็นสไลด์แต่ทีนี้ถ้าครูนี้ขยายกว้างนะมันเป็นสไลด์ ใหญ่แล้วมันทำให้ค้างนะคะทีนี้ถามต่อว่านักประวัติศาสตร์มีการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ ที่บอกว่าอ่าอันนี้เป็นก่อนประวัติศาสตร์อันนี้เป็นสมัยประวัติศาสตร์ใช้อะไรเป็นเกณฑ์คะ
ตัวหนังสือเป็นเกณฑ์ค่ะ
ตัวหนังสือเป็นเกณฑ์ค่ะ
เป็นตัวหนังสือเป็นเกณฑ์แสดงว่า งั้นแสดงว่าพวกเราอยู่ในยุคไหนคะ ก่อนประวัติศาสตร์หรือสมัยประวัติศาสตร์
สมัยประวัติศาสตร์ครับ
สมัยประวัติศาสตร์
อ่าเก่งมากครับออโต้แสดงว่าเราอยู่ในสมัยประวัติศาสตร์เพราะมีอะไรใช้แล้ว
ตัวหนังสือครับ
ตัวหนังสือค่ะ
อ่าเพราะมีตัวหนังสือเป็นเกณฑ์นะคะซึ่งสมัยประวัติศาสตร์ในประเทศไทยนะคะ เริ่มมาจากสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะพอพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเริ่มมีการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานั่นหมายถึงประเทศไทยเข้าสู่ยุคสมัย ประวัติศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเนาะถ้าลองนึกย้อนไปนะคะภาพเขียนสีโบราณไหที่มีลวดลายต่างๆที่อยู่ที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะสิ่งของเหล่านั้นนะคะยุคสมัยนั้นเขาเรียกว่ายุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะมีการบันทึกเรื่องราวไว้โดยผ่านสิ่งของเครื่องใช้นะคะ โดยที่ไม่มีตัวหนังสือเนาะสรุป จบแล้วนะวันนี้นะสรุปนะคะยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะแบ่งเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์และก็สมัยประวัติศาสตร์ทีนี้สมัยประวัติศาสตร์ใช้ตัวหนังสือ นะคะเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะคะ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ใช้ตัวหนังสืออีกเหมือนกันในการบันทึกเรื่องราวเนาะ ทีนี้แต่ละสมัยแบ่งยุคหรือสมัยย่อยลงไปอีกคือ สมัย ก่อนประวัติศาสตร์ สมัยยุคหินและก็ยุคโลหะนะคะคุณนี้ถามว่ายุคหินแบ่งออกเป็นกี่ยุค วันนี้ยังไม่ลงรายละเอียด แบ่งออกเป็นกี่ยุค
สามยุคสามยุคครับ
สาม
สามยุค
ค่ะ
อันที่หนึ่งยุคหินอะไรคะ
ยุคหินเก่
ยุคหินเก่าครับ
ยุคหิน
า
หินเก่าสอง
เก่า
เก่า
หินอะไร
หินใหม่
กลาง
หินกลางสามหินอะไร
กลาง ใหม่
ยุคหิน
หินใหม่
ใหม่
หินใหม่โอ้ยปสี่เก่งมาก ทีนี้ยุคโลหะแบ่งออกเป็นกี่ยุค
สองครับ
สองยุคเยี่ยมมาก
สองค่ะ
ยุคที่หนึ่งคือยุคอะไรคะ
ยุคหินกับยุคโล
ยุคสำริดครับ
ยุคสำริดอันที่สองคือยุคอะไร
ยุคเหล็กครับ
เหล็กยุคเหล็กครับครับ
ยุคเหล็กเยี่ยมมากนะคะ วันนี้คุณครูนี้ลงรายละเอียดให้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเรายังเรียนออนไลน์นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ คุณครูนี้จะลงรายละเอียดว่ายุคสำริดเป็นยังไงนะคะ ยุคเหล็กเป็นยังไงนะคะ และเราก็จะเข้าสู่ในส่วนของ ของอะไรนะ ยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ฝากการบ้านนะคะ ฝากการบ้านให้เด็กๆไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกนะคะ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ เราจะมาเรียนลึกลงไปในเรื่องของอ่ะยุคสมัยทางอ่ะประวัติศาสตร์ แล้วก็การแบ่งหลักฐานที่เป็นหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรองนะคะ ทีนี้เราจะได้แยกได้ออกว่า อันไหนคือหลักฐานชั้นต้น อันไหนคือหลักฐานชั้นรอง